คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ควรใช้จักรยานในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรจูงมือพ่อมือแม่มาดูด้วยกันเลยนะจ๊ะ
โอเคครับก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็เจอกับบังเคนอีกแล้วนะวันนี้พามาเล่นตลาดน้ำอยุธยานะจ๊ะ วันนี้ประทกทุนมาที่ 3,000 บาทนะครับผมมาในค่าย PG เนาะ มาดูกันว่าวันนี้จะได้กำไรสักเท่าไหร่นะก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ย้ำนะฮะดูคลิปให้จบนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกว่าแจกอะไรนะจ๊ะ นะฮะช่วงนี้นะทางเว็บเราก็มีกิจกรรมมากมายจริงๆนะฮะใครสนใจนะฮะก็ add ไลน์ไปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ทุน 3,000 จะได้กำไรสักเท่าไหร่นะฮะมาขอปรับ bet หน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ น่าซื้อเหมือนกันนะแต่ก็ นะ 3,000 ก็ถ้าเล่นหมดก็คือมันหมดไปเลยนะทุกคนนะ ต้องดูก่อนนะไป 1,500 เลยก่อนนะจะได้มีไม้แก้ตัวหน่อยนะทุกคนนะ ถ้าเกิดมันไม่ดีนะฮะก็จะได้แก้ตัวกันหน่อยมาได้มา12หมุนนะครับผม ขอให้มันแตกดีๆหน่อยละกันนะฮะขอวายลงสวยๆหน่อยละกันนะทุกคนนะ10มาได้อยู่นะจังหวะนี้ยังไงโอ้โหได้อยู่ ยังไงได้อยู่นะวายลงสวยพอดีว่ะวันนี้ก็ดีมากเลยว่ะทุกคนนะวันนี้ก็ 10 โมงเช้านะทุกคนนะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะโอ้โหคิวสวยงามจังหวะนี้ยังไงฮะ โอ้โห เอาเรื่องนะทุกคนนะเหลืออีก8หมุนสุดท้ายครับผม ยังไงจังหวะนี้โอ้โห ไม่มีตัวเชื่อมนะทุกคนนะ ขอโอกาสดีๆหน่อยแล้วกันโอ้โหเงียบกริบเลยเฮ้ยพี่10ได้อยู่จังหวะนี้ยังไง โอ้โหไม่มีตัวเชื่อมอีกแล้วนะทุกคนนะ เจมาบ่อยจังนะแต่ตังไม่ค่อยจ่ายจริงๆนะทุกคนนะ มาแล้วนะฮะวายมาได้อยู่จังหวะนี้โอ้โหมะนาวสวยงามนะฮะได้200กว่านะโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมอีกแล้วนะฮะวายมาก็ถือว่าโอเคนะฮะมาก็ดีใจนะฮะจากไปก็โอ้โห อย่างเหี้ยเลยฮะอุ้ยได้อยู่นะตรงนี้ โอ้โหคูณ13แล้วเฮ้ยเอาเป็นเรื่องนะฮะนี่แหละครับผมข้อดีของตลาดนะฮะก็เก็บตัวคุณไปเรื่อยๆนะฮะเหมือนกินเลนนะทุกคนนะ ก็ได้เท่าไหร่โอ้ขาดทุนไป100กว่านะทุกคนนะซื้อไป 1,500หรือเปล่านะทุกคนนะ ไป 1,800ไปลุยฮะ ไว้แก้ตัวนิดนึงนะฮะสำหรับ 1,000 นะทุกคนนะอ่ะก็ขอให้ไม่ได้แกล้งตัวละกันนะครับผมไม้นี้นะทุกคนนะ ขอให้แตกปังๆหน่อยละกันนะครับผมอ่ะมา ยังไงอ่ะ โอ้โห นะฮะ Y จะสวยหรือเปล่าอุ้ยได้อยู่นะ10มาสวยงาม A ยังไง JK โอ้โห A A A K โอ้โหไม่มาสักอย่างว่ะเฮ้ยทุกคนอุ้ย scatter ลงสวยนะเนี่ยถ้ามีตัวเชื่อมก็ดีนะทุกคนนะอ่ะไหนโอ้โหเอาว่ะตัวเชื่อมมาว่ะ เอาดอกนี้ฮะเรียบร้อยได้ Y มาเพิ่มขอแบบนี้โอ้สวยงาม J ยังไง J K โอ้โหอยู่ไหนกันหมดโอ้โหดอกนี้ฮะ 3,153 บาทอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับผมอ่ะดอกนี้ได้เกิดเฉิดฉายแน่นอนนะครับผมอ่ะได้รางวัล mega win ไปแล้วนะทุกคนนะนี่แหละครับผมอ่ะยอดรวมก็ 4,461 บาทนะทุกคนนะอ่ะได้อยู่นะมา10มายังไงโอ้โหเงียบกริบเลยเฮ้ยนะฮะเมื่อกี้ตัวคูณยังเยอะกว่านะทุกคนนะ มีไหนหมดอ่ะ โอ้โหเงียบกริบเลย ยังไงฮะ มาหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหไม่มีตัวเชื่อมอีกแล้วนะ K มาสวยงามจังหวะนี้ A ไหลต่อแน่นอนนั่นแหละฮะได้ Y มาเพิ่มแบบนี้สวยงามจริงๆว่ะมาเอาอีก โอ้โห A ได้อยู่นะ อู้10ไหลต่อว่ะมะนาวช่องหนึ่งโอ้โห ไม่ได้นะครับผมอ่ะก็ถือว่าโอเคได้ 1,328 บาทนะไม้นี้ก็ซื้อไป 1,800นะทุกคนนะอ่ะตอนนี้ก็ได้กำไรคืนแล้วนะแล้วได้กำไรด้วยนะทุกคนนะ เคมาสวยงามมะนาวอยู่ไหนพี่ขอมะนาวได้มะนาว J J โอ้โหไม่มีตัวเชื่อมจ้าทุกคน นะฮะไม้นี้ก็ได้กำไรเท่าไหร่ฮะ โอ้โห 4,000 กว่านะเนาะทุกคนเนาะ อ่ะก็ 4,000 กว่าแหละมานะฮะ ความจริงนะฮะเล่นก็ได้ควรพอแล้วนะทุกคนนะ นะฮะ ถ้ามันได้ก็ถือว่าดีแต่ถ้ามันไม่ได้ก็คือแบบซวยไปนะพี่นะ ไปซื้อไป225 บาทนะ อ่ะทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะฮะใครสนใจก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่ะ12 หมุนนะครับ มายังไงฮะ โอ้โห ขอจ่ายดีๆหน่อยแล้วกันนะพี่ โอ้ มะนาวมาได้อยู่มาเคโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมฮะ ผักกาดมาก็ไม่จ่ายว่าเฮ้ย ดีว่ะนะฮะ10มาได้อยู่นะเปลี่ยนนะ โอ้โหไม่มีตัวเชื่อมฮะ ไม้นี้ดูสีจะเจ๊งๆนะทุกคนนะ ไม่น่าจะได้กำไรนะครับผมอ่ะไม้นี้นะ อุ้ยวายลงถูกช่องด้วยอ่ะอยู่ไหน มาคิวมาโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมอีกแล้ว60 บาททุกคน นะฮะ โอ้โหซื้อไป200กว่าจ่ายมา60 บาทนะฮะ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะการพนันมีได้มีเสียนะฮะ มาขอ10อีกหนึ่งตัวนะฮะก็คือแบบจบแล้วนะทุกคนนะไม่งั้นก็ขอคิวก็ได้นะครับผมโอ้ยหมุนค้างเป็นลูกข่างเลยเว้ยเฮ้ย ไอสัตว์เป็นอะไรวะเนี่ยนะทุกคนนะ อ่ะโอ้โหเน็ตไม่ค่อยจะดีว่ะเฮ้ยทุกคนนะฮะต้องขออภัยจริงๆนะทุกคนนะ เจริญละฮะแบบนี้นะฮะทุกคนนะอ่ะ ช่วงนี้นะฮะทางเว็บเราแจกทอง1 บาทนะฮะและวงล้อทองนะทุกคนนะอ่ะใครสนใจก็ได้คอมเมนต์นะแอดไลน์ไปได้เลยนะอ่ะ ก็สมควรรีแล้วนะทุกคนนะ รวมๆก็ได้83 บาท อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะ นะฮะใครอยากได้พรีเมียร์นะฮะไม่มีโฆษณาใน YouTube นะฮะก็สามารถ รับได้นะครับผมอ่ะเงื่อนไขนะฮะกด+1นะฮะแล้วแคปส่งมาที่ LINE แอดได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเฮียเข้าไปตอบนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ถือว่าพอแค่นี้แล้วกันนะฮะหอมปากหอมคอนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะก่อนอื่นเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย